ครับในหน่วยนี้นะครับ ครูจะกล่าวถึงการ ตั้งค่าต่างๆภายในตัวโปรแกรมนะครับ อของโปรแกรม Indie Game Maker นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับไปที่ตัวโปรแกรมก่อนนะครับใน Start Menu Enter Brain นะครับ ไอ จี Maker สังเกตว่าในนี้นะครับจะมีหน้าต่างโฆษณาอยู่นะครับถ้าเกิดเราไม่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเนี่ย ตัวนี้ก็จะไม่ขึ้นมามันก็จะให้เรากดโอเคผ่านไปนะครับสังเกตเมนูทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ จะมีในส่วนของ New Game ตัวนี้นะครับให้เรากดไปที่ New Game นะครับ เสร็จแล้วกด Next ไปนะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Jumping Action นะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็ Next ไปนะครับแล้วตั้งค่าความละเอียดของหน้าจออยู่ที่ขนาด สิบหกต่อเก้า นะครับเป็นแบบ wide screen นะครับ กด next ไป ตรงนี้จะเป็นชื่อเกมให้เราตั้งชื่อเกมลงไปนะครับ เกมที่เราตั้งชื่อไว้ตั้งแต่ต้นนะครับแล้วกด finish ไป เรียบร้อยแล้วเราจะได้ก้อนข้อมูลมาหนึ่งก้อนนะครับเราต้องมาเซตตัวโปรแกรมให้สำเร็จก่อนก่อนที่เราจะเริ่มทำตัวเกมนะครับให้เราไปที่คำว่า Overlay Setting ตัวนี้นะครับ แล้วปรับค่านะครับตรงนี้ ตามนี้เลยนะครับตรงนี้เราสามารถใส่เพิ่มเติมทีหลังได้นะครับ ตามนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วให้ไปที่ส่วนของ Material ส่วนของ Material ตัวนี้แหละคือส่วนที่เราจะต้อง อนำ รูปภาพเข้ามาใช้งานนะครับให้เรากดไปที่คำสั่ง create นะครับ เสร็จแล้วนำภาพเข้ามาก่อน อภาพแรกเลยนะครับคุณนำภาพนี้เข้ามา เสร็จแล้วนะครับให้ตั้งค่าภาพเป็น wallpaper เพราะว่าชนิดของภาพเป็นพื้นหลังนะครับ กด create อีกครั้งหนึ่งนะครับ นำตัว ละครที่เราสร้างไว้เรียบร้อยแล้วเข้ามานะครับ ที่เราทำเป็นสไปซ์ไว้นะครับครูเก็บไว้ในส่งงานตัวละครนะครับ ตัวละคร มาครูนำ ท่าพวกนี้เข้ามานะครับคุมเลยก็ได้นะครับเสร็จแล้วกด Open ออกมา ตัวละครจะวิ่งเข้ามาเต็มเลยนะครับแล้วให้เราเซตตัวละครพวกนี้ ให้เป็นแบบแอนิเมชันนะครับทุกตัวเลยนะครับเป็นแอนิเมชัน แล้วถ้าภาพไหนอย่างเช่น preview ตรงนี้มีสามตัวนะครับ ตรง default ตัวนี้ก็ใส่เป็นเลขสามมันจะตัดให้เราเลยนะครับปุ๊บเลยแล้วก็เลือกเป็นแบบแอนิเมชันนะครับทำแบบนี้ไปทุกตัวเลยนะครับอันนี้ก็มีสามตัว เป็นแอนิเมชันนะครับ ถ้าอันไหนมีสี่ตัวเราก็ใส่ตรงนี้เป็นเลขสี่นะครับแต่ของครูมีสามตัวเลือกเป็นแบบแอนิเมชัน ทำทุกตัวเลยนะครับทั้งหมดนี้นะครับแล้วอีกส่วนหนึ่งที่เราจะต้องนำเข้ามาก็คือส่วนของ mapping หรือแผนที่นะครับกดเข้ามาก่อน create เข้ามา แล้วก็เข้าไปในส่วนของ ไดซีนะครับ ไดซี ไดซีนะครับ รวมโปรสร้างเกม Program Files นะครับ Program Files รวมโปรสร้างเกมนะครับ รวมโปรสร้างเกม แล้วก็เข้าไปที่ แล้วก็เข้าไปที่ตัวละครนะครับ เลือกภาพการ์ตูน เลื่อนลงมา อ่า ตัวที่เราจะใช้ก็คือ Tileset วี เอ็กซ์ Global สี่ นะครับ ตัวนี้นะครับ กด Open เข้ามาเลย อ่า เข้ามาแล้ว ในส่วน Tileset ตรงนี้ให้เราเซตเป็นแบบไตนะครับ ไตตรงนี้ เลือกเป็นขนาด หกสิบสี่ ก็คือขนาดที่เราจะตัดนะครับ ตรงนี้ใครจะใส่เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ก็ได้ มันจะลงไปข้างล่างสุดเห็นไหมครับ ถ้าครูใส่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มันก็จะเพิ่มช่องเห็นไหมครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อ่า ลงไปเรื่อยๆ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ ก็ตรงขนาดนี้ นี่คือส่วนที่เราจะต้องเซตก่อนนะครับ พอเราเซตตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เซฟทุกครั้งนะครับ เซฟก่อน อ่า เซฟแล้วนะครับ เสร็จแล้วกลับไปที่ในส่วนของ Canvas นะครับ ไปที่ Jumping Action ก่อน ไปที่ Canvas ไปปรับค่าพื้นกระเบื้องตัวนี้สังเกตมันช่องใหญ่มากนะครับ ปรับค่าพื้นกระเบื้องตรง per plugin setting ตรงนี้นะครับ ให้เป็น สิบหกคูณสิบหก แล้วกดโอเคไป อ่า ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้เราก็ได้แล้วในส่วนของ Canvas Setting อ่า นี่ก็คือ วิธีการเซตค่าตัวโปรแกรมเบื้องต้นนะครับ ก่อนที่เราจะลงมือในการสร้างเกมในลำดับต่อไปนะครับ